สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแบงค์ balankbangs นะครับเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่ทุกคนต้องล็อกดาวน์อยู่บ้านก็คือทำให้สภาพจิตใจนั้นค่อนข้างเหี่ยวเฉานะครับวันนี้แบงค์ก็เลยจะมา refesh ตัวเองด้วยการเปลี่ยนสีผมนะครับเปิดโหวตใน ไอ จี Story ไปนะครับว่าจะทำสีอะไรดีระหว่างสี Rose Gold กับสี Sunset Orange นะครับ นี่นะครับสีที่ได้ก็คือ นี่ฮะตอนนี้เราอยู่กับ HelloBubble นะครับเป็นสี Rose Gold นะครับเป็นสีของพี่จีซูนะครับพี่ซู
เริ่ม ฮึบ โอเคหมดแล้วนะฮะ
ครับน้ำยาหมายเลขหนึ่งน้ำยาหมายเลขสองนะครับน้ำยาหมายเลขสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์นะครับนะครับเป็นหัวปั๊มคู่มือวิธีใช้แล้วก็ถุงมือผ้าคลุมในกล่องเราก็จะได้ ทั้งหมดนี้ครับเฮ้ย เฮ้ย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 โอเค ก็คือไม่ได้กลิ่นเลย ถือว่าแบรนด์นี้เขาทำมาได้ดีนะครับ อย่าเขย่านะฮะเราต้องหมุนบนนี้ครับ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า and ยี่สิบนะครับ
ว้าว
ไปครับ ปึ๊บก็คือตอนนี้แบงค์ไม่มีกระจกเลยนะก็คือแบงค์มองจากกล้องเอาก็คือ ดูแล้วน่าจะเละเทะอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวดึงดึงดึงปกเลยครับไม่ฮะ
อืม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  แล้วตอนนี้มันก็ไปลงสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือรอใช้เวลารอประมาณสามสิบนาทีชมพูมากแต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูเหมือนแดงใช่ป่ะแต่ว่าของจริงอ่ะมันเป็นสีแบบชมพูครับ เยี่ยมเราไปดู finish look กันครับไป สวัสดีครับและนี่ก็คือ finish look ของการทำสีผมนะครับ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แฮปปี้กับสีนี้นะครับ แบงค์ว่ามันมีประกายของความเป็นสีชมพูอยู่ทำให้ลุคแบบว่าสดใสขึ้นสำหรับแบงค์ก็คือชอบชอบมากสิ่งที่แบงค์ชอบของแบรนด์นี้เลยนะครับก็คือกลิ่นไม่ฉุนไม่แสบหัวผมไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้นนะครับ ยังไงใครที่ทำสีผมบ่อยๆก็อย่าลืมบำรุงผมกันด้วยนะครับแบงค์ว่าการ refresh ตัวเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยทำให้ healing จิตใจของเราในช่วงล็อกดาวน์ได้นะครับยังไงทุกคนก็ลองไปทำดูกันนะครับมันง่ายมากถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายอันยองสวัสดีครับ และนี่ก็คือสีผมจากกล้อง iPhone นะครับเวลาเจอแดดเนี่ยครับมันจะออกเป็นประกายชมพูเห็นไหมทุกคนน่ารักมากๆอย่าลืมไปลองทำตามกันนะครับทุกคน